ไปยัง ไปยัง ไปหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไป สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Maindom Anime ครั้งนี้เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับผม ขณะทำคลิปนี้ก็วันที่ 28 มิถุนาแล้ว ยังไม่ได้ไปดูมหาเวทผนึกมารภาคซีโร่ที่โรงหนังเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังหนีพวกแบบ spoil อยู่ เข้าไปในโลกโซเชียลมาก็มีแต่คนบอกว่าผมภาพดีมากนะ เสียงไทยก็ดีมาก เสียงญี่ปุ่นก็ได้อารมณ์ให้ 10 เต็ม 10ยังไม่มีเวลาไปดูเลยครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นของสะสมมหาเวทผนึกมารครับ แต่ว่าของที่มารีวิววันนี้ก็จะเป็นพวกของซีซั่นที่ 1 นะครับ ทั้งแฟ้มทั้งการ์ดจากเวเฟอร์แล้วก็ชิกิชิซึ่งเราก็มาดูกันว่าของแต่ละชิ้นนั้นมีอะไรบ้างครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยครับ ชิ้นแรกนี่เป็นแฟ้มนะครับผมของมหาเวทผนึกมารซีซั่น1นะครับผมชิ้นนี้ถือว่าสวยมากออกมาแบบลายแบบเป็นดอยน่ารักน่ารักครับบนก็จะมียูจิ มีเมงุมิ โนบาระแล้วก็อาจารย์โกโจนะครับผมสินค้าชิ้นนี้ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่า not for sale นะครับเป็นสินค้าที่ ผลิตมาไม่ใช่สำหรับการจำหน่าย แต่จะเป็นพวกสำหรับการแจกทำโปรโมชั่นของทางญี่ปุ่นนะ จะสังเกตนะครับว่าถ้าดูจากด้านหลังเนี่ย จะมีลายของทางนี้ด้วยนี่ฮะของสุกุนะนี่เรเมสุกุนะนี่ครับผมตามกับชื่อด้านตรงด้านบนนี้ ชื่อด้านบนนี้ก็จะระบุตัวละครว่าในแฟ้มนี้จะมี ตัวละครอะไรบ้างนี่ฮะโอเคมีทีมพระเอกแล้วก็ต้องมีทีมตัวร้ายครับผมทีมตัวร้ายนี้ คนด้านบนสุดนี้กำลังฮอตมากครับกับภาคซีโร่ หลวงพ่อหลวงพี่เกะโท อันนี้ลายต่อไปก็จะเป็นมาฮิโตะ แล้วก็โยชิโนะ อันนี้ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันเป็นสินค้า not for sale เหมือนกันนะครับ มาดูกันที่ชิ้นต่อไปนะครับ กับแฟ้มลายอาจารย์โกโจซาโตรุ มาในโทนด้านหลังเป็นสีฟ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับผม เป็นภาพแบบน่ารักน่ารักกำลังกินขนม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบอกว่าเหมือนกันว่าเป็นสินค้า not for sale เหมือนกันนะครับลายต่อไปเป็นรูปยูจิครับยูจิกำลังน่าจะทำเค้กอยู่นะครับ ตอนนี้มาในโทนสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ฮะเพื่อตัดกับสีผมของยูจิที่เป็น สีประมาณสีชมพูนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นลายตาราง นะครับ อันต่อไปที่แนะนำของเล่นสะสมของวันนี้ก็คือลายอาจารย์โกโจเหมือนกันนะ แต่ด้านหลังเนี่ย จะมากันแบบครบทีมเลย มีพี่ด้าด้วยนี่นะให้ดูกัน ชัดๆว่าด้านตรงนี้เป็นอะไรบ้างนะขอหาที่แกะซองก่อน แฟ้มตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับใน 1 ซองนะฮะด้านขวามือของผมตรงนี้ก็จะเป็นลายอาจารย์โกโจนี่กำลังถือนกหวีดเป่านกหวีดอยู่นะอันนี้น่าจะมาจากช่วงที่เขาเล่นกีฬาสีกันนะ ส่วนลายนี้ก็จะเป็นลายนี่ ก็จะมีมาทั้งหมดครบทีมเลยนะฮะของทางโตเกียว นะทางโรงเรียนมหาเวทสาขาโตเกียวนี่ก็จะมีโนวาระมีเมงุมิยูจิมีพี่ด้านะมีอินุมากิแล้วก็มากิ สวยๆนะครับผม และสำหรับคนที่ อยากจะดู สินค้าของสะสมทั้งหมดแบบไวๆก็เดี๋ยวจะเหมือนคลิปทุกๆคลิปที่ผ่านมาคือผมจะทำการถ่าย insert เอาไว้ด้านท้ายคลิปสามารถไปกอดูกันได้นะครับมาที่ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไป อันนี้ถือว่าเป็นลายที่ผมชอบมากเพราะว่ามีคุณนานามิด้วยนี่ครับผมเป็นลายแบบแอคชั่นสวยๆนานามิจะอยู่ทางด้านนี้นานามิเป็นตัวละครที่ใครๆมักชอบเอาไปเปรียบเทียบกับคิระโยชิคาเงะของทางโจโจ้ภาค 4เป็นตัวร้ายเพราะว่ามีบุคลิกที่แบบภายนอกคล้ายๆกันก็คือ เป็นคนทรงผมเดียวกันชอบเป็นพนักงานบริษัทใส่สูทชอบกินขนมปังเหมือนกันด้วย แต่ว่าบุคลิกภายในนี่ต่างกันมากเลยอีกคนนึงก็ดีสุดขั้วอีกคนนึงก็เลวสุดขีดส่วนด้านหลังนี้ครับก็จะเป็น ตรงพื้นหลังนะก็จะเป็นเหมือนเป็นแผนที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ตรงกระจายกระจายอยู่นี่ก็คือเป็นพวก ตัว ของลายการ์ตูนตัวอนิเมะลายมาสคอตของแต่ละคนก็จะมีทั้ง อาจารย์โกโจมีเมกุมิยูจิโนบาระ ในชุดต่างๆตอนนี้ก็สามารถไปเล่นเอาเป็นเกมจับคู่กันได้นะคือถ้าใครแบบความคิดสร้างสรรค์หน่อยนะก็ไปดูว่าเฮ้ยอันไหนมันอันนี้มันคู่กับอะไร ก็ลองดูกันได้สนุกดีครับมาที่ชิ้นต่อไปแบบเร็วๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปดูหนังที่โรงหนังละ โอเคชิ้นต่อไปก็จะเป็นการ์ดเวเฟอร์นะครับการ์ดเวเฟอร์เนี่ย จะเป็นการ์ดที่แถมมากับขนมนะฮะแต่ซึ่งก็จะมีทั้งหมด2ลักษณะคือแบบมีแบบแนวนอนกับแนวตั้งงั้นเรามาดูที่แนวนอนก่อนครับแนวนอนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ์ดที่เป็น story ภายในเรื่องเห็นนะครับ นี่จะเป็นฉากที่แบบยูจิ ต่อสู้นะครับ เห็นก็ชัดๆแสงก็จะมีสะท้อนบ้าง ให้ด้านหลังนะครับ ลายต่อไป ลายต่อไปตัวนี้จำชื่อไม่ได้เป็นคุณหมอที่ผ่าตัดแบบยูจิ ต่อไปก็เป็น คุณคนนี้ผมเรียกว่าเขาเป็นว่าคุณคนขับรถนะเพราะจำชื่อแต่จำชื่อไม่ได้ โผล่มาทุกตอน ถ้าไกลๆนี่จะเห็นว่าเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในซองยังไม่ได้แกะ ต่อไปนี้ก็ตัวท็อป นี่หลวงพี่เกะโท สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ ปี2ปี3นะครับ เป็นลายรุ่นพี่ พวกนี้จะเป็นลายแบบใน story ในเรื่องอ่ะต่อไปนะครับก็ยังไม่เลยขาดอีกใบหนึ่งนี่อาจารย์ใหญ่ นี่อาจารย์ใหญ่ เป็นลายอาจารย์ใหญ่ จบกันที่การ์ดแนวนอนแล้วต่อไปก็ไปที่การ์ดแนวตั้งกันบ้างการ์ดแนวตั้งนี่ผมได้มาทั้งหมด4ใบนะครับผมการ์ดแนวตั้งจะเป็นลักษณะของพวก character การ์ด character นี่ก็โนบาระแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลย ให้ดูกันชัดๆนะครับ ก็อาจจะมีสะท้อนกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นแบบผ้าเต็มตัวด้านล่างจะเป็นแบบครึ่งตัว เมงมินี่ ด้านหลังนะครับ ไปก็เป็นพี่ด้า ด้าเป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับฮาดี ที่ลายสุดท้ายของการ์ดเวเฟอร์วันนี้ก็คือเรียวเมนสุคุนะนี่ราชาคำสาป เวลาเอาไป Google ไป translate แปลเนี่ยเขาไม่ได้เขาจะแปลว่าไม่ใช่แปลว่าเรียวเมนสุคุนะนะครับจะแปลว่าเรียวเมนสุกัญญา โอ้โหแม่งโคตรหาเลยตอนเอาไปแปลดูนะฮะ เรียวเมนสุกัญญา ชุดต่อไปของเราก็คือชิกิชิครับขอนำเสนอลายแรกก็คือ มาฮิโตะ ใครที่ชอบแบบเลวดิบๆชั่วได้ใจเนี่ยต้องมาฮิโตะ ด้านบนนี่ไงนี่ครับผมก็จะเป็น คำภาษาอังกฤษ Jujutsu Kaisen ด้านล่างก็จะเป็นน่าจะเป็นชื่อของมาฮิโตะในแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับนี่ส่วนด้านหลังของชิกิชิข้างหลังก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเปล่าๆบางคนสงสัยว่าเอ้ยชิกิชิคืออะไรชิกิชิเนี่ยที่เข้าไปค้นหาข้อมูลมาคือชิกิชิก็คือแผ่นภาพแบบ กระดาษแข็ง เป็นแผ่นภาพลายเซ็นนะครับก็อารมณ์ประมาณนี้ มาที่ลายต่อไปกันบ้างต่อไปก็จะเป็น โนบาระ โนบาระ action นี่เท่มากนะ ขอบอก คนที่เข้ามาดูมีใครเป็นแฟนโนบาระบ้างเป็นผู้หญิงที่ สวยและเซ็กซี่ที่สุดในเรื่องเท่าที่ ผมคิดนะใครชอบแต่ถ้าใครชอบคนอื่นก็แล้วแต่ความชอบของเรา นี่ก็เกะโท อันนี้ก็ชอบแต่รู้สึกว่าลายนี้จะหายากแล้วนะตอนนี้ กับกระแสภาคซีโร่ที่ออกมา ไปที่พระเอกของเรากันบ้างยูจิ นี่ครับยูจิ สภาพพวกนี้ยังดูแบบใหม่เลยนะแม้ว่าจะอยู่นอกซองนะครับ ไปนี้จะเป็นพวกชุดอารมณ์ประมาณชุดราตรีนะ โอเค อินุมากิก็ใส่แบบชุดค่าแบบอารมณ์ประมาณหูกระต่ายนะครับ มากิก็ใส่ชุดราตรีนะครับสวยมาก ต่อมาก็มาที่อาจารย์กับรุ่นน้องกันบ้างรุ่นน้องปีหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาในชุดราตรีกันทุกคนเลย สวย ชัดนะครับ ใครสนใจดูคลิปนี้แล้วสนใจจะติดต่อขอซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับสมบัติผัดกันชมนะครับบางอันถ้า ผมเฉยๆก็จะทำการจำหน่ายจ่ายแจกไปให้แต่อันไหนที่แบบชอบก็เก็บไว้ก็ลองทักมาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายยูจินะครับกับชุดใส่สูทผูกไทนะ โอเค แล้วก็เป็นโนบาระอีกแล้ว โนบาระ อันต่อไปก็เป็นลายของมากิอาเจมากิ สาวแว่นที่แบบดูเซ็กซี่มากอันนี้ และสุดท้ายพี่ดาบ เห็นนิดนึงอันนี้เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นลายลักษณะที่แบบดูคล้ายๆกันอันนี้จะเป็นแบบ zoom in กับ zoom out ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลาย UG แบบ zoom in แบบ zoom out เขาจะทำ character มาได้แบบ ให้มันดูใกล้เคียงกัน แล้วก็ดูโทนสีใกล้เคียงกัน สำหรับการรีวิวของเล่นของสะสมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับและตอนนี้ก็อยากจะขออนุญาตไปที่โรงหนังแล้วเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วกับการถูก spoil ไม่กล้าเข้าไปเล่นในโลกโซเชียลเลย Facebook เป็นยังไง Twitter เป็นยังไงเคลื่อนไหวเป็นยังไง ไม่ไหวแล้ว แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ